พี่น้องเอ้ย สร้างความดีไว้ไผบ่เห็นก็ตามสร้าง สร้างเพื่อเมืองเพื่อบ้านตายไปก็บ่อายดิน สบายดีท่านผู้ชม ในปัจจุบันนี้เว้าเรื่องการก่อสร้างถนนหนทางอยู่ที่บ้านเฮาเองกำลังมีการเติบใหญ่ขยายตัวขึ้นไป โดยเฉพาะแม่นถนนหนทางที่ว่ายังบ่ทันได้มาตรฐาน เช่นว่าถนน สิบสาม ใต้เดี๋ยวนี้เพิ่นเองก็กำลังมีการขยาย และก็มีการซ่อมแปลง และก็มีการก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นอีกนับตั้งแต่นครเวียงจันทน์หาเมืองปากซัน และนอกจากนั้นก็มีแผนแต่ในเมืองปากซันหาท่าแขกจนฮอดเขตภาคใต้ของประเทศลาว ยังบ่พอเท่านั้นก็ยังมีถนน สิบสาม เหนือ แต่ก่อนนี้ก็ถือว่าเป็นอีลุกคุกคักเนาะ ถือว่าเป็นถนนที่ค่อนข้างว่าแคบ บวกกับหย่อนยานพาหนะหลาย ฉะนั้นในปัจจุบันเองเพิ่นก็มีการขยายถนนหนทางออกจากสองเลนกลายเป็นสี่เลน สวนทางกันไปมากกับสะดวกสบายนับตั้งแต่เส้นทางสีเกิดหาเมืองโพนโฮงในยามทำอิฐเพิ่นก็มีการก่อสร้างกันอยู่ในปัจจุบันนี้ คาดว่าในปัจจุบันนี้บ่ต่ำกว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการก่อสร้าง นอกจากนั้นถนนตามหอมตามซอยก็มีหลายหม่องก็ได้มีการก่อสร้างบ่ว่าจะเป็นทั้งทุนทั้งภาครัฐเอง บางบางบ่อนก็เป็นทุนของประชาชนก็เห็นได้ว่ามีการก่อสร้างอย่างเป็นขบวนฟดฟื้น อันนี้ได้เห็นได้ว่าถึงความเอาใจใส่ในการสร้างสาพัฒนาอาจจะค่อยเป็นค่อยไป อาจจะบ่ได้ไวอาจจะบ่ได้ไวดังใจเฮาแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีการเฮ็ดสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีและก็น่าภูมิใจ ฉะนั้นถ้าหากว่ามีการก่อสร้างนับตั้งแต่ตัวเมืองออกสู่หาชนบทข้าพเจ้าเองก็มั่นใจว่าเพิ่นจะมีการก่อสร้างอย่างแน่นอน แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามื้อใด ฉะนั้นถ้าหากเป็นไปได้ก็อยากให้เกิดขึ้นเบิดทุกจุดทุกหม้องหั้นล่ะท่านผู้ชมก็อย่างน้อยก็มีการเฮ็ดอยู่ดีกว่าบ่มีหยังเฮ็ดหั้นนะท่านผู้ชมประมาณนั้น นอกจากถนนหนทางธรรมดาแล้วเพิ่นเองก็มีแผนในการก่อสร้างเส้นทางด่วนท่านผู้ชมเส้นทางด่วนนี่ก็มีหลายจุดหลายหม้อง เช่นว่าเส้นทางด่วนมันก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้เรามีทางเลือก ก็คือเราเว้าผ่านมาหลายคลิปแล้วแหละถ้าเราบ่อยากใช้เส้นทางเก่าเราฟ้าวไปฟ้าวมาจั่งซี้ โดยเฉพาะแม่นในการสปีดในการแล่นรถของเรานี่จาก แปดสิบ หา หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเส้นทางด่วนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าตอบโจทย์ให้ผู้คน อาจจะมีการเว้าการว่ากันในเชิงลักษณะแบบว่าเสียเงินมันก็แน่นอนอยู่แล้วท่านผู้ชม อยากให้เข้าใจคำว่าทางด่วนบ่ได้หมายความว่าของรัฐบาลเองเป็นผู้ลงทุนในการก่อสร้างทั้งหมด ก็ยังมีเอกชนในการลงทุน แต่ว่าเป็นโครงการของยทคก็คือโครงการของกระทรวงโยธาธิการและขนส่ง แต่ว่าผู้ที่ว่ารับในการออกแบบ ผู้ที่ว่ารับในการจะก่อสร้างเส้นทางด่วน อันนี้จะเป็นบริษัทของเอกชน แน่นอนรัฐบาลอาจจะมีหุ้นส่วนอยู่ในหั้น ฉะนั้นต้องเข้าใจนำกันว่า ผู้ใดผู้หนึ่งที่จะมาเฮ็ดเส้นทางด่วน ผู้ที่จะมาลงทุน เขาก็ต้องหวังผลกำไรแน่นอน แต่ว่าผลกำไรเหล่านั้นจะน้อยหรือหลายจะเก็บน้อยเก็บหลายมันก็ขึ้นตามกิโลเมตร ถ้าหากว่าเก็บถูกเราก็แฮ่งดีใจแหละเนาะท่านผู้ชมบ่มีไผที่จะอยากไปใช้เส้นทางด่วนที่แบบว่ามันใช้ราคาแพงเกินไป แน่นอนมันก็ต้องสมเหตุสมผล อันนี้ข้าพเจ้าก็หวังว่าคือกันกับเส้นทางด่วนนครหลวงเวียงจันทน์เขาเจ้าก็มีการปรับขึ้นปรับลงอยู่พอปานนั้นอิงตามกลไกของการแลกเปลี่ยนเงินตราเป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นเส้นทางด่วนในปัจจุบันนี้ที่จะก่อสร้างก็มีหลายจุดหลายหม่องอยู่ที่ประเทศลาวนับตั้งแต่เหนือจนฮอดใต้ก็คือโครงการในระยะทำอิฐนับตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์หาเมืองวังเวียงนี่ก็เป็นระยะที่ทำอิฐแต่ว่าอยู่ในแผนของโครงการก่อสร้างเส้นทางด่วนแต่นครหลวงเวียงจันทน์หาบ่อเต็นชายแดนลาวจีนเป็น One Belt One Road ของสปจีนที่เพิ่นมียุทธศาสตร์ในการจะก่อสร้างเส้นทางด่วนคู่ขนานกับเส้นทางรถไฟลาวจีนเส้นทางรถไฟไฮสปีดลาวจีนฉะนั้นในระยะทำอิฐระหว่างนครเวียงจันทน์หาเมืองวังเวียงก็ถือว่าก่อสร้างสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้คนก็สะดวกสบายในการไปมาแน่นอนเดี๋ยวนี้ก็เห็นว่าบางจุดบางหม่องของเส้นทางด่วนมีการเป่เพโดยเฉพาะแม่นหัวกั้นก็เกิดมาจากอุบัติเหตุอุบัติเหตุเหล่านี้เกิดมาจากไสข้าพเจ้ามั่นใจว่าเส้นทางน่ะเพิ่นเฮ็ดได้ดีแล้วแต่ว่าคนเฮาเองนี่แหละบางคนก็ส่วนใหญ่ก็เมาก็มีอ่ามักประมาทก็มีเพราะว่าหยังเพราะว่ามันเป็นเส้นทางด่วนมันไปได้ไวก็พากันขับไวโดยที่บ่คิดว่ามันจะมีหยังตามขึ้นมาฉะนั้นก็ฝากๆไว้นำผู้คนที่จะไปใช้รถใช้ถนนต่อจากเส้นทางด่วนนครเวียงจันทน์หาวังเวียงก็ยังมีแผนก่อสร้างเส้นทางด่วนนับตั้งแต่นครเวียงจันทน์หาเมืองปากเซนครเวียงจันทน์หาเวียดนามอันนี้แม่นเป็นแผนเส้นก่อสร้างเส้นทางด่วนและก็มีการปรับปรุงความคืบหน้าโดยเฉพาะแม่นนครหลวงเวียงจันทน์หาเมืองปากเซในปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ว่าเพิ่นเองก็มีการสำเร็จเสร็จสิ้นในการออกแบบตอนนี้ก็ยังอยู่ในการสำรวจตื่มและก็ความพร้อมในมื้อที่จะเตรียมก่อสร้างอ่าเรารอถ้าฟังเบิ่งนำกันว่าเส้นทางด่วนแต่นครเวียงจันทน์หาเมืองปากเซนี่เพิ่นจะเริ่มก่อสร้างมื้อใดข้าพเจ้าคาดว่าเกิดแน่นอนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าไวหรือช้าต่อจากนั้นแล้วก็ยังมีเส้นทางด่วนแต่นครเวียงจันทน์หาสสเวียดนามก็ถือว่าเป็นเส้นทางด่วนที่นอนอยู่ในแผนของโครงการก่อสร้างเส้นทางด่วนระหว่างนครเวียงจันทน์หาสสเวียดนามออกจะออกต่างประเทศเพราะว่าเป็นยุทธศาสตร์ก็คือมีเส้นทางด่วนแล้วก็ยังมีเส้นทางรถไฟแต่นครเวียงจันทน์หาวุงอานออกท่าเรือน้ำเลิกของสสเวียดนามถือว่าเป็นทะเลหรือว่าเป็นท่าเรือของประเทศลาวที่ว่าไปลงทุนอยู่ที่สสเวียดนามฉะนั้นอันนี้คือแผนในการก่อสร้างเคียงคู่ขนานกันไประหว่างทางด่วนกับเส้นทางรถไฟนอกจากนั้นแล้วเส้นทางด่วนจากนครหลวงเวียงจันทน์หาหัวเมืองหาแขวงหัวพันโดยผ่านนครเวียงจันทน์แขวงบริคำไซแขวงไชสมบูรณ์และแขวงเชียงขวางก่อนจะฮอดแขวงหัวพันล่าสุดมื้อนี้เฮาเองก็ได้รับข่าวข่าวดีของโครงการก่อสร้างเส้นทางด่วนต่อยอดจากแขวงหัวพันต่อยอดจากนครหลวงเวียงจันทน์หาแขวงหัวพันออกจากแขวงหัวพันก็จะมุ่งหน้าสู่ชายแดนลาวเวียดนามท่านผู้ชมแผนของโครงการก่อสร้างเส้นทางด่วนในปัจจุบันนี้ได้มีการสำรวจออกแบบและก่อสร้างโครงการก่อสร้างทางด่วนแต่เทศบาลเมืองหัวเมืองแขวงหัวพันหาชายแดนลาวเวียดนามเจ้าก็ถือว่าเป็นเส้นทางด่วนแผนในยุทธศาสตร์ของโครงการก่อสร้างเส้นทางแต่นครเวียงจันทน์หาแขวงหัวพันฉะนั้นเมื่อมาฮอดจุดเขตนี้แล้วเพิ่นก็จะมีการสำรวจเติมอีกในการออกแบบก่อสร้างเส้นทางด่วนแต่เทศบาลเมืองหัวเมืองของแขวงหัวพันหาชายแดนลาวเวียดนาม ເຈົ້າອີງຕາມຂ່າວວຽງຈັນໃໝ່ລາຍງານໃຫ້ຮູ້ວ່າການສຳຫຼວດອອກແບບແລະກໍ່ສ້າງໂຄງການທາງດ່ວນແຕ່ເທດສະບານເມືອງຫົວເມືອງແຂວງຫົວພັນຫາຊາຍແດນລາວຫວຽດນາມ ຖືວ່າຕອນນີ້ໄດ້ມີພິທີເຊັນບົດບັນທຶກຄວາມເຂົ້າໃຈແລ້ວເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເພື່ອສຶກສາຄວາມເປັນໄປໄດ້ໃນການສຳຫຼວດອອກແບບແລະກໍ່ສ້າງໂຄງການທາງດ່ວນແລວທາງຕັດໃໝ່ແຕ່ເທດສະບານເມືອງຫົວເມືອງຫາແຂວງຫົວພັນຊາຍແດນລາວຫວຽດນາມ ດ່ານສາກົນນ້ຳໂສຍ ໃນຮູບແບບ ບີ ໂອ ທີ ລະຫວ່າງລັດຖະບານແຫ່ງ ສປປ ລາວ ແລະບໍລິສັດດາວຈະເລີນກໍ່ສ້າງສ້ອມແປງຂົວທາງແລະການຄ້າຈຳກັດຜູ້ດຽວ ແລະບໍລິສັດ ທີ ເອສ ບີ Group ຈຳກັດຜູ້ດຽວ ຈັດຂຶ້ນໃນວັນທີ ສາມ ພຶດສະພາ ສອງພັນຊາວສອງ ທີ່ກະຊວງແຜນການແລະການລົງທຶນ ຮ່ວມລົງນາມໃນເອກະສານສຳຄັນຄັ້ງນີ້ ມີຂຶ້ນລະຫວ່າງທ່ານນາງຄຳຈັນ ວົງແສນບູນ ຮອງລັດຖະມົນຕີກະຊວງແຜນການແລະການລົງທຶນ ແລະທ່ານສຸລິສັກ ພັນທະມິດ ປະທານບໍລິສັດດາວຈະເລີນກໍ່ສ້າງສ້ອມແປງຂົວທາງແລະການຄ້າຈຳກັດຜູ້ດຽວ ໄດ້ຮ່ວມເປັນສັກຂີພະຍານໂດຍທ່ານ ຄອນທອງ ມະນີວົງ ຫົວໜ້າພະແນກແຜນການແລະການລົງທຶນແຂວງຫົວພັນ ທ່ານໄຕລັກ ວິສີສົມບັດ ປະທານບໍລິສັດ ທີ ເອສ ບີ Group ຈຳກັດຜູ້ດຽວ ທ່ານນາງສຸລາວັນ ແກ້ວພັນທະວົງ ອຳນວຍການບໍລິສັດ ທີ ເອສ ບີ Group ຈຳກັດຜູ້ດຽວ ມີທ່ານງາມປະສົງ ເມືອງມະນີ ຮອງລັດຖະມົນຕີກະຊວງໂຍທາທິການແລະຂົນສົ່ງ ທ່ານພອນສຸກ ອິນທະວົງ ຮອງເຈົ້າແຂວງແຂວງຫົວພັນເຂົ້າຮ່ວມເປັນສັກຂີພະຍານ ໂດຍທ່ານໄຕລັກ ວິສີສົມບັດ ໃຫ້ຮູ້ວ່າໂຄງການກໍ່ສ້າງທາງດ່ວນແຕ່ເມືອງຫົວເມືອງໄປຫາຊາຍແດນລາວຫວຽດນາມ ແຂວງຫົວພັນ ການສຳຫຼວດໃນຂັ້ນເບື້ອງຕົ້ນຂອງບໍລິສັດຂອງພວກເຮົານີ້ແມ່ນການສຳຫຼວດເສັ້ນທາງຢູ່ໃນໄລຍະ ສີ່ ຂອງໂຄງການກໍ່ສ້າງທາງດ່ວນ ເຊິ່ງໄລຍະທີ ໜຶ່ງ ຫາ ສາມ ນັ້ນແມ່ນບໍລິສັດອື່ນໄດ້ເຊັນສັນຍາໄປກ່ອນໜ້ານີ້ແລ້ວ ສຳລັບໄລຍະທີ ສີ່ ຂອງໂຄງການກໍ່ສ້າງທາງດ່ວນມີຄວາມຍາວທັງໝົດແມ່ນ ແປດສິບ ກິໂລແມັດ ໃນດ້ານຄວາມລະອຽດນີ້ທາງບໍລິສັດຂອງພວກເຮົາແມ່ນຈະໄດ້ລົງມືສຳຫຼວດພື້ນທີ່ຕື່ມອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ເພາະຢູ່ໃນເສັ້ນທາງໄລຍະດັ່ງກ່າວນີ້ເປັນເຂດພູເຂົາແລະກັນດານ ການລົງສຳຫຼວດພື້ນທີ່ເພື່ອເກັບກຳຂໍ້ມູນເຮັດບົດສິ່ງແວດລ້ອມແມ່ນຈະໃຊ້ເວລາ ສິບຫ້າ ເດືອນ ແຕ່ພວກເຮົາຈະເລັ່ງສຳຫຼວດໃຫ້ສຳເລັດກ່ອນພາຍໃນ ສິບສອງ ເດືອນ ຫຼື ໜຶ່ງ ປີ ຈາກນັ້ນຈຶ່ງຈະກູ້ຢືມເງິນຈາກແຫຼ່ງທຶນທັງພາຍໃນແລະຕ່າງປະເທດ ແລະຄູ່ຮ່ວມສັນຍາຕ່າງປະເທດທີ່ໄດ້ລົງທຶນຮ່ວມກັນ ໂຄງການດັ່ງກ່າວນີ້ລັດຖະບານແມ່ນອະນຸມັດໝົດແລ້ວ ຄາດວ່າຈະມີການກໍ່ສ້າງທາງດ່ວນໃນໄລຍະນີ້ ແມ່ນຈະສຳເລັດການກໍ່ສ້າງປະມານ ສາມຫາສີ່ ປີ ການສຳຫຼວດອອກແບບແລະກໍ່ສ້າງໂຄງການທາງດ່ວນແລວຕັດໃໝ່ແຕ່ເທດສະບານເມືອງຫົວເມືອງ ແຂວງຫົວພັນຫາຊາຍແດນລາວຫວຽດນາມ ດ່ານສາກົນນ້ຳໂສຍ ເປັນການລົງທຶນລະຫວ່າງບໍລິສັດດາວຈະເລີນກໍ່ສ້າງສ້ອມແປງຂົວທາງ ແລະການຄ້າຈຳກັດຜູ້ດຽວ ແລະບໍລິສັດ ທີ ເອສ ບີ Group ຈຳກັດຜູ້ດຽວ ນອກຈາກນີ້ທ່ານໄຕລັກ ວິສີສົມບັດ ຍັງໄດ້ກ່າວຕື່ມອີກວ່າ ເມື່ອໂຄງການກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງດ່ວນສຳເລັດການກໍ່ສ້າງທັງໝົດ ສີ່ ໄລຍະ ຈະມີຜົນປະໂຫຍດຫຼາຍດ້ານ ເປັນຕົ້ນ ທາງດ້ານການຄົມມະນາຄົມ ການຂົນສົ່ງສິນຄ້າປະເພດຕ່າງໆຕາມຊາຍແດນ ການພັດທະນາທາງດ້ານເສດຖະກິດສັງຄົມ ແລະອື່ນໆ ເຈົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ອັນນີ້ນະຖືວ່າເປັນໂຄງການລ່າສຸດໃນການທີ່ສຳຫຼວດອອກແບບເພື່ອຈະກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງດ່ວນແຕ່ເມືອງຫົວເມືອງຫາຊາຍແດນລາວຫວຽດນາມ ຂ້າພະເຈົ້າໝັ້ນໃຈວ່າໂຄງການເສັ້ນທາງດ່ວນແຫ່ງນີ້ກໍແມ່ນຕໍ່ອອກມາຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຫາແຂວງຫົວພັນ ສະນັ້ນເມື່ອກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງດ່ວນແຕ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຫາແຂວງຫົວພັນສຳເລັດເສັດສິ້ນແລ້ວ ໃນໄລຍະໂຕນີ້ກໍຖືວ່າເປັນໄລຍະຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປເພື່ອຈະອອກສູ່ຊາຍແດນລາວຫວຽດນາມນັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ ເວົ້າລວມແລ້ວໃນປັດຈຸບັນນີ້ໂຄງການກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງດ່ວນຢູ່ທີ່ປະເທດລາວເຮົາຖືວ່າກຳເນີດເກີດຂຶ້ນຫຼາຍຈຸດຫຼາຍໝ່ອງນັບຕັ້ງແຕ່ເໜືອຈົນຮອດໃຕ້ ກໍຖືວ່າມີໂຄງການກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງດ່ວນຄຽງຄູ່ກັນໄປກັບໂຄງການກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງຫຼວງແຫ່ງຊາດ ສະນັ້ນມັນກໍຈະເປັນທາງເລືອກ ມັນກໍຈະເປັນຜົນປະໂຫຍດໃຫ້ແກ່ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນ ແລະກັບຜູ້ທີ່ໃຊ້ລົດໃຊ້ຖະໜົນໃຫ້ມີການຕັດສິນໃຈໄດ້ຫຼາຍຂຶ້ນວ່າຊິເລືອກໃຊ້ເສັ້ນທາງດ່ວນເສຍເງິນເລັກໆນ້ອຍໆເພື່ອຄວາມສະດວກສະບາຍ ຫຼືຈະໃຊ້ເສັ້ນທາງເກົ່າກໍສາມາດໄປໄດ້ເຊັ່ນດຽວກັນທ່ານຜູ້ຊົມ ເປັນທາງເລືອກຄືສິ່ງທີ່ດີເຮັດໃຫ້ເຮົາຮູ້ວ່າປະເທດເຮົາກໍພັດທະນາເລີ່ມຂຶ້ນເທື່ອລະຈຸດເທື່ອລະກ້າວນັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ ເຈົ້າຂໍຂອບໃຈສຳລັບການຕິດຕາມ ຂອບໃຈຫຼາຍໆສຳລັບການກົດໄລກົດແຊ ແລະສິ່ງທີ່ສຳຄັນ ຂອບໃຈສຳລັບການຄອມເມັນທີ່ສ້າງສັນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຢ່າລືມມອບກຳລັງໃຈໃຫ້ແກ່ກັນແລະກັນ ສະບາຍດີ ຂອບໃຈທີ່ທ່ານຕິດຕາມຮັບຊົມ ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດ Subscribe YouTube ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດຕິດຕາມ Facebook Page KINOY Channel.